ิโกจิโกตอนนี้หนูปล่อยให้แมวไปคุยกับพี่แพทสองคนปล่อยพี่แพทพิงไว้กับแมวคืออยากได้คอนเทนต์ไงอยากแบบแบบให้คุยกันสองคนนะอีโมชั่นดีโมช่นอ่านม่ดีดาไปแด้นีดีดาคา้คาบิ้ พอดิโอเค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  ก้อ <electromagnetic> นก้น่ารักดีคาไวมันเป็นคำที่หนูสอให้คอเคโน่ารักเป็นคนไทยไหมได้แล้วุุ้าดดนกาันอยู่เป็นะขอโชีก็ให้ตตจจนุาอชวอโชว